ที่ผู้ชมจะได้เห็นนะฮะนับจากนี้ไปเรียกว่าเป็นการส่งเสริมฝีมือของแรงงานที่ขึ้นชื่อระดับโลก เป็นการแข่งขันเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบโอลิมปิกเลยอะ
ค่ะ
ที่ฝรั่งเศสใช่ไหมฮะรอบนี้เนี่ยคุณอุษา เอี่ยมสุวรรณถือว่าเป็นสื่อมวลชนของไทยแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของ Thai PBS ไปทำข่าวที่ฝรั่งเศส แล้วเดี๋ยวจะมีการรวบรวมนะครับเนื้อหาทุกอย่างเกี่ยวกับการแข่งขัน เรื่องของการพัฒนาฝีมือแรงงานนี่นะฮะซึ่งมีการแข่งขันเนี่ยยี่สิบสอง คน
ค่ะ
ที่ไปกันนะกับอีก สิบเก้า สาขาหวังว่าจะคว้าเหรียญทองมาให้กับคนไทยด้วย เดี๋ยวเล่าให้ฟังเป็นแบบนี้นะครับผู้ชมครับ คือการแข่งขันฝีมือแรงงานนานาชาตินะฮะหรือที่เรียกว่า World Skill ครับ เป็นการแข่งขันทักษะด้านอาชีพในระดับโลกเลยนะฮะ โดยเยาวชนอายุ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง ปีเนี่ยเปรียบเสมือนการแข่งขันโอลิมปิกแรงงาน การจัดการนะครับ สอง ปีก็จะมีการแข่งขัน หนึ่ง ครั้งนะ ประเทศไทยก็ส่งเยาวชนเข้าร่วมการแข่งขันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ซึ่งปีนี้ครับการแข่งขัน World Skills จัดที่เมืองลียง สาธารณรัฐฝรั่งเศสครับ โดยที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะ ได้ส่งเยาวชนเข้าร่วมการแข่งขัน ยี่สิบสอง คนใน สิบเก้า สาขา ยกตัวอย่างนะครับ เช่น สาขากราฟิกดีไซน์ สาขาการก่ออิฐ สาขาการจัดดอกไม้ สาขาการแต่งผม แล้วก็สาขาอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ
ค่ะนี่สาขาขึ้นให้ดูหน้าจอความจริงมีเยอะมากคุณผู้ชมค่ะหลายสาขาที่น่าสนใจนะคะ
ครับ
ส่วนผลการแข่งขันค่ะจะแบ่งเป็นรางวัลเหรียญทอง เหรียญเงิน เหรียญทองแดง รวมทั้งประกาศนียบัตรฝีมือยอดเยี่ยม นอกจากเป็นการแสดงศักยภาพของเยาวชนไทยแล้ว เมื่อได้รางวัลก็จะสร้างความเชื่อมั่นต่อนักลงทุน และส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นต่อไปด้วยค่ะ
อืม
และ Thai PBS เป็นสื่อมวลชนแห่งเดียวในประเทศไทยนะคะ โดยน้องอ้อมอุษาเอี่ยมสุวรรณและคุณวิเชียรราชวงศ์ค่ะได้รับคัดเลือกให้เป็นสื่อมวลชนก่อติดกิจกรรมการแข่งขันในครั้งนี้ ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วยค่ะ
นี่ส่งเสริมนะฮะเยาวชนของไทยเรานะครับไปสู่เวทีโลกครับแล้วก็เดี๋ยวรอวันที่คุณอุษา
อืม
เอี่ยมสุวรรณเนี่ยจะคอยมีการส่งเนื้อหาที่ว่าคอยไปเกาะติดนะฮะในวันนั้นให้ดูอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
อ่ะย้ำว่าเป็นการแข่งขันของเยาวชนนะคะ
ครับ
เอาละการแข่งขันลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนอกเหนือจากคนไทยที่ส่งแรงเชียร์แรงใจไปเชียร์แล้วนะ
ครับ
ครอบครัวค่ะสถาบันครอบครัวถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อ่า
ปรากฏว่าอ้อมอุษาเอี่ยมสุวรรณเขาลงพื้นที่ไปเกาะติดครอบครัวนี้ค่ะ ครอบครัวนี้เขาบอกให้กำลังใจลูกดีมาก เพราะว่าลูกเขาเนี่ยจะไปแข่งในสาขาเมคคาทรอนิกส์ค่ะ พร้อมกับการแข่งขันในครั้งนี้ หวังว่าน่าจะคว้าเหรียญทองกลับมาค่ะ เอาเรื่องราวเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานนี้ค่ะ
กว่าจะมาถึงวันนี้ครอบครัวศรีจันทร์เล่าว่าผ่านทั้งความตื่นเต้น และต้องเสียน้ำตากับการแข่งขันฝีมือแรงงานของลูกชาย ซึ่งสุดท้ายความพยายามและความสามารถ ก็ทำให้นายนครินทร์ศรีจันทร์หรือน้องเต้ย ได้เป็นตัวแทนเยาวชนไทย เข้าร่วมการแข่งขันฝีมือแรงงานนานาชาติ หรือ WorldSkills สาขาเมคคาทรอนิกส์
ก็เลยว่าลูกก็ทำมาขนาดนี้เนาะ ประสบการณ์เขาก็เยอะกำลังใจเขาก็เยอะ อยากให้เขาแบบให้ทำเต็มที่ ผลแพ้หรือชนะ ก็อย่าไปคาดหวังอะไรอะไรกับมันมาก คือเราทำหน้าที่ของเราคือเป็นตัวแทนประเทศไทย เราก็ทำเหมือนเราเป็นนักกีฬาทำให้เต็มที่เหมือนเหมือนที่เราฝึกฝึกซ้อมมา แพ้ชนะอะไรก็เป็นเรื่องของเป็นเรื่องอีกอีกเรื่องหนึ่งแต่เราทำเต็มที่แล้ว ก็ถือว่าประสบความสำเร็จของของลูกแล้ว
เมื่อได้กำลังใจเต็มเปี่ยม ก็ต้องฝึกซ้อมร่วมกับนายอภิสิทธิ์ชัยโชติหรือน้องเต้ย ในฐานะตัวแทนเยาวชนไทยสาขาเมคคาทรอนิกส์ประเภททีม ทั้งสองคนต้องช่วยกันเขียนโปรแกรม ต่อวงจร และต้องทำงานให้ทันเวลาที่กำหนด เพื่อให้เครื่องจักรสามารถทำงานได้ ซึ่งทั้งสองคนตั้งเป้าจะทำเต็มที่และคว้าเหรียญรางวัลให้ประเทศไทย
ตอนแรกก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทย แต่ก็ อยากจะเอาธงชาติไทยครับไปโบกสะบัดในเวทีระดับนานาชาติครับ อยากโชว์ให้คนทั้งโลกเห็นว่าทีมชาติไทยเราก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ
ก็สิ่งที่อยากจะมาต่อยอดนะครับก็คือ ผมอยากเข้าไปแข่งขันในระดับ WorldSkills ครับ แล้วก็จะนำประสบการณ์ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นอุปกรณ์ใหม่ๆ มาพัฒนาที่ประเทศเราครับ
เหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนก่อนการแข่งขัน ทำให้ทั้งสองคนต้องเร่งมือฝึกซ้อม โดยผู้เชี่ยวชาญในสาขานี้มองว่า หากเยาวชนได้รางวัล จะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นที่เชื่อมั่นของนักลงทุน
แต่ถ้าเราออกไปเป็นที่ประจักษ์ในเวทีระดับโลกได้ว่าในสาขาที่เป็นเทคโนโลยีชั้นสูงอย่างแมคคาทรอนิกส์เนี่ยเรามีกระบวนการการสร้างเยาวชนนะครับซึ่งประสบความสำเร็จในระดับการได้เหรียญทองกันมาเนี่ยนะครับมันจะเป็นแรงจูงใจในมิติที่คล้ายๆกับซอฟต์พาวเวอร์ครับมันอาจจะไม่ปังทีเดียวแต่ว่ามันจะมีอิทธิพลนะครับในเรื่องของ การให้คุณค่าว่าเมืองไทยเนี่ยมีกระบวนการการพัฒนาทรัพยากรทรัพยากรมนุษย์ที่ดีในระดับโลกนะครับแล้วมันจะเริ่มเป็นแรงดึงดูดให้กับนายทุนต่างชาติเนี่ยมองกลับเข้ามาว่าจริงๆเนี่ยไทยแลนด์ของเราก็ยังเป็นพื้นที่นะครับที่มีความน่าหลงใหลในการลงทุนหลายๆมิตินะครับ
ส่วนความท้าทายครั้งนี้คือเยาวชนจะไม่รู้โจทย์การแข่งขันมาก่อน แต่หากมีทักษะการเขียนโปรแกรม การต่อวงจรที่แข็งแรง ก็จะสามารถเอาชนะเยาวชนจากทั่วโลกได้ รวมส่งกำลังใจให้เยาวชนไทยในสาขาเมคคาทรอนิกส์และอีก สิบแปด สาขาในการแข่งขัน WorldSkills ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ณ เมืองลียงสาธารณรัฐฝรั่งเศส ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบห้า กันยายนนี้ อุษาเอี่ยมสุวรรณ Thai PBS รายงาน
คุณผู้ชมติดตามได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบห้า กันยายนนี้ค่ะ เรียกว่าคอนเทนต์นี้อัดแน่นแน่ๆ ออนไลน์เนี่ยจุกๆ เยอะบอกต้องบอกว่าเราทำหลายอย่างทั้ง YouTube Facebook ที่สำคัญคือ
ครับ
TikTok นะคะส่วน
อ๋อ
on air เนี่ยได้พบกันแน่นอนนะคะน้องอ้อมก็จะมีการรายงานสดเข้ามาด้วย
ภาพที่เห็นนี่คือว่าปี สองพันสิบเก้า นะฮะดังนั้นปีนี้นะครับติดตามทุกความเคลื่อนไหวเนี่ยกับอุษาเอี่ยมสุวรรณนะครับจะคอยรายงานผ่านออนไลน์แต่ว่าต้องบอกน้องๆแบบนี้
ค่ะ
พี่เดียวเนี่ยคือเริ่มแชร์ตั้งแต่ที่ว่าน้องอ้อมลงในออนไลน์ให้ละ
อืม
คอยแชร์ให้ตลอดนะฮะเพราะนี่คือเมล็ดพันธุ์ใหม่ครับของเมืองไทยเราจะไปฉายแสงให้ชาวต่างชาติได้เห็น
ค่ะ
แล้วเชื่อว่าเขาจะคว้ารางวัลนะครับกลับมาสู่ประเทศไทยอย่างแน่นอนเป็นแรงบันดาลใจครับให้กับแรงงานของประเทศไทยเองแต่นี่คือเริ่มต้นที่เยาวชนที่จะไปทำให้เห็นนะฮะก็เป็นกำลังใจให้นะครับ